จ้าแนวนะครับวันนี้นะครับอาจารย์ก็มากินข้าวเย็นนะครับที่ร้าน KFC สาขาซีคอนบางแคนะครับกับเมนูข้าวไก่แซ่บโบ จ้า เอาไงดี
ลงมือเลยซอสครับ
โอเค ซอสนะตักแค่ไหนดีคะมิน
เอาเลย
โอเคเอาฟองน้ำ
ซอสเอาเลยเทเลย
เลอะเลย เลอะหน่อย
ครับพอครับพอ
พอแล้ว เกลี่ยให้ทั่วหน่อยนะครับ แล้วก็ เริ่มกินกันเลยนะครับตักกันเลยนะครับ เทซ้อมตักนะครับ โอเค
ครับสาขานี้เป็นไงครับ
กรอบกลมกล่อมมากครับ หนูว่าไปได้สวยเนี่ยนะครับหนูว่าไปได้สวยมากนะครับ โอเคครับเยี่ยมครับ